กันเสียเนา่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งตัวชีคือเด็กน้อยพี่น้องเนาะคือเด็กน้อยเจ็ดแปดเก้าปีนี่เลยพี่น้องเลยสบายดีบัดมากแบบอ่ะอุแมนสามสิบปีโออแมนสากกี่ปีเนาะโอุแมนสิบกว่าปีพี่น้องเลยโอ้ยเนาะผู้ใดเใช่ไหมพี่น,นี่เอ,อา ให้สนองไปเก่ยวข้าวซอยบอฮะให้สนองไปเก่ยวข้าวซอยบ่สิเมื่อบอเมื่อสิไปเก่ยวข้าวซอยพูดแล้วสุ่มาบว่าสิลาบ้านหน้าแต่ยว่าหาคนมาทรงแห้งกันนะน้องสิไปซอยสิไปซอยบอโดยน้องจันด้สิไปบอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาทางครอบครัวก่อนพี่น้องเลยเนาะสตว่าจะไปกะเมื่อซอยกันเนาะ นาพวกอายยังบาแล้วน้องแล้วแล้วก็สิบไปซอยพวกอายน้องสิบไปซอยเพื่อเป็นการตอบแทนที่พวกอายเชื่อถือมากการตอบแทนอย่างเมื่อซอยเหลือเนาะซอยข้าวท่างไอ้เบาจําสซื้อชีวธานี่กะรวมอย่งหันเลย่ไถ้าบันไดครับเท้าโอ้ไม่รู้ท่าซอยจะเด้ท่าซอยเนาะขอบใจรายขอบใจลายชูบามีงบประมาณสิเทพื้นนี่ ใช่คิดว่าประมาณเท่าไรเท่พื้นเท่เฮือนของเราเนี่ยมาเน่ยต้องทำคิดรายก่อนถามมูคูก่อนทำมูคูก่อนเนาะอะ,ะไรเป็นกะเราะบอรลรวมอะไรเป็นแบบใดเนาะ,ะเออเดี๋ยวเรากระมืนมาเบิง่งห่กยังไม่มีงบจอกเนาะแต่ว่าจะคู่ไว้กันะพี่อเราเพื่อทางผู้ใหญ่คนยึกซอยอหาองหัวถือก่อนสี่ล้านหัวเนาะหัวเบิ่งนับพอดีบอเนาะสี่หก สามสี่มีแค่เน well. ี่ยและเงินต้งพอบนทงพันได้ดีสวยๆน้องเพื่อครอบครัวของน้องอะไรเพื่อนสามสวรรค์ก็อยู่บ่าอยู่สวรรค์สี่เดือนอยู่สวรรค์อยู่แถวไหนอยู่แถวนครอยู่นครเกษรสวนบ้านยังบ้านบ้างบ้านนนนุดมอ๋อบ้านนนนุดมี่น้องเไยปุก็เคยอยู่สวรรค์นั่นแหละตะกี้กะเหยียบอยู่หัน เป็นเซลกับซีฮาปีคนละเมื่อแต่สว่านันยู่ทีหนึ่งแล้วกันไปเดีเลยเฮ็ดเวียงยั้งอยู่สว่านเฮ็ดอยู่โ้รงงานน้ำดื่มอ๋อโ้รงงานน้ำดื่มที่ว่าเจ้าไปแบกน้ำนะพ่อเออแบกน้ำตุกซศาลิตรเนาะไปส่งตามหาน เราก็จะสั่งเลยค่ะเอาเอารถเสลียงไปส่งขับเสลียงไปส่งเลยก็ขอบใจท้ง่อบุญธงเด้อและผู้ใหญ่ใจดีทุกๆซองและก็บเอฟซีทุกๆคนที่มักเบิ่งมักสมคลิปน้อง ขอให้พอสุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีหฮงขอให้เจริญรุ่งเรืองาัฒนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพเด้อขอให้อยู่เหมือนคนยืนอยู่น้ำลุกน้ำรานไปดุนดุนเด้อคงมเจ็บบ่ให้ได้คงมไข่บ่ให้มีพัฒนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพเด้อไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพเด้อขอให้คนเศร้าเจ็บคอเนาะ ก็ขอบใจบ,บ่าวบุญน้องเย,ยที่เสีย,ยสะละมาซอยเบียกน้องขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภยัยเด้อสา ภาพเปิดภาพมาบาดอย่างพี่น้องเลยคนละรูปแบบเลยนอกคนลลอย่างเลยครับสภาพเพื่อนเก่าพี่น้องเลยเนาะพอเ้ามาตกแต่งเนาะเพิ่มเติมโทว์มงซานล่างถั่วล่างบวงเราก็ับกลายเป็นบอนเมนุ่มที่จะมานั่งกินขา่ากินน้าบาดนี่พี่น้องเลยโอ้บุกการล่างถั่วล่างบวงใส่แล้วเราอะ มันงามโพวดเราเนาะสิได้ไม่ได้จะว่าย่ยอผาเขาผาหนามขับแขกงับคนเวลามาเฮือนมาสร้านอะไรว่าเนาะทางด่านเป็นลมเนาะทางลูกจันก็ได้ชื่อสีมาพี่น้องกันมาทาเป็นสีงานสร้างพี่น้องไอ้สิ่งที่ทางพัวบุญทงเพิ่นมักเนาะทางลูกจันเลยจัดมาให้พี่น้องเลยแล้วก็ทาบอนเสา พนักพี่น้องแถวลูกตัวลูกติงของฉันจ้าซามันเพิ่มเติมให้เนาะงามโ,โทษพี่น้องเลยยังแต่ยังเดียวพี่น้องเลยเนาะถ้าจะให้สวยงามเต็มรูปแบบนี่ก็คือเทพื้นเนาะเทพื้นแห่งมวยว่าวเลยพี่น้องเลยนะศาสตรสร้สางสวยงามดีพี่น้องเลย เห็นว่าทั้งลูกยัางกับซือสีมากเนาะพ่ามีงบทางผู้ใหญ่จะดีเนะาะพอจะดีทั้ทงต่างประเทศพี่น้องไหยเนาะกะฝากลูกมาจำงนวนหนึงอยากให้เพิ่มเติมท้าบันไดลูกติงหรือว่าเสาเฮือนพี่น้องเลยอ่ามันสีสันสวยสดงดงามเหมาะกับแผ่นใหม่ชละเนาะอ่าทำโครงทุงทกมก็บ,บอกอยู่าอยาก้าเป็นไร้ก,ก็อยากทาบอล เป็นพลาเพื่อนคั่วพี่น้องเลยเนะาะเจ้าขักแล้วบาดในพี่น้องเพื่อนนองคั่วเพื่อนเนาะอยู่แคมทางพอดีพี่น้องเลยรถกลับไปไกลมาชาบ้านชาว,าชาวชองอยางมากโอ้ยแนมจนข้อบิดเบี้ยไปตัวผมเนี่ยโหมันสะดุดทูสะดุดตายเด้พี่น้องเลยเนาะแต่ย่อมหับเนาะทางซ่างเพื่อนแก็โอเคทั้งไวแน่หลักะทั้งงานการพี่ออกมากอะละเอียด หมาะกับสร้างกับบ้านเลยพี่น้องเนานะเก่งเก่งเก่งพี่น้องเลยอ่าเจอเอาทางบนเองกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูอเพื่อนกันบดสุข,ขูสุขคนเด้อสบายดีเอฟซีพวกใหญ่จีบ,บุญวัตทุทานเนาะยินดีตอนหับเข่าสู่สองยูทูปะวุ้นซาระวังขึ้นเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อขอบบนของคุณของผมก็ใจละลายเนาะอ่าพอพี่น้องเอฟซีวัทถุทานที่ให้กำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ที่สั่งซานกันเข้ามาจนเห็ดเฮือนซานน้องหัวเนาะแล้วก็ซัมมาแล้วล่ะซานพี่น้องเนาะเห็นไปเอาต่อเติมทาสีใส่ก็โอเคละเนาะอ่าข้อหนึ่งต้องขอขอบ,บคุณคุณขอบอกขอบใจทางพอบุญทงพี่น้องเนาะทางพอพันกะอ่าเป็นทื่อว่าเจ้าภาพใหญ่เนาะหนึน่งพี่น้องเลยเนาะที่เฮ็ดเหินครับ นัวอ่าแล้วก็ต่อมาทางผู้ใหญ่ใจดีทางุันพี่น้องเอ้ยเนาะขอใจดีแล้วก็ทางอ่าเนาะพี่ใจดีจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็พี่ไทิพย์พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องนองน้ําเนาะอ่าแล้วก็ขอบุับใจทางผู้ใหญ่ทางช่องเบาไล่เนาะช่องาตูนพี่น้องเอ้ยอบคุบันปาเนาะ กระทั่งวงสรเองร่วมกันเจาะหน้ามาดานเนาะก็คือนัดหมาแล้วพี่น้องเอ้ยคับสายเจาะบอกว่าเมื่อวานเนาะพนมมือฮื้อ่าในเจนมืออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็สิ่สิโทรตามตเนาะเพราะว่ามืออื่นก็สิได้กลับบ้านก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเข้าในนาก็ให้ใหญ่ก็เต็มสุกเต็มให้เต็มนาแล้วพี่น้องเอ้ยทางแมนิวว่าสิไปหาคนเนาะ ่ามาสรงแหงเนาะเราเป็นชาวซาเราทิงทางคนบอกกับสรงแหงแต่ว่าบ้านเฮาเกิดมาเราบ้านหน้าเนาะพาพี่น้องฮะบ้านไกลคนเคียงกันแหละมาเกี่ยวข้องกันนำซอยแต่ชวนเฮากับเสด็จเป็นหาพวกอาหารการกินให้เพกัน,นพี่น้องเลยเนาะโอ้แบบมือเดียวสิยแล้วหรือบปล่าแต่ว่ามันหลายคนจักสิบสาวคนเดียก,ก็จะเลี้ยงอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะมาเกี่ยวเขาจังสีมาเดี๋ยวมางานใหม่พี่น้องเลย ไปซาพี่น้องกบัวน้องสองพี่น้องพคนเดียวยังอยู่ดิน้องคุดกี่ดอกหรือว่าขุดยังในพี่น้องเลยเนาะูตากแดีตากนายพากันเอาหมวกคุมเสียหนาเสียยุ่งหรือว่าเห็ดนั้นพักบ่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวไปหาน้องๆเพื่อนน้ำกันพี่น้องเลยพากันกินข้าวกินน้ำหรือบ่เห็ดเพื่อเห็ดงานกับพี่น้องเลยเนาะแล้วก็สร้างน้ำแน่พี่น้องคนนี้โบนสิมาจ่ายค่าสร้างเนาะ ขาทรงขาร้าไงและภายในเที่ยงเขาแล้วก็ต้องมีคาเหงือกขาแห้งเนาะาธเอาเอาพี่น้องเลยเดี๋ยวเบื้องน่องกันก่อนพากันเสียหน่ะก่อพี่น้องโอ้ยเบิ่งบองชี้คือเล็กน้อยพี่น้องเนาะคือเล็กน้อยเจ็ดแปดเจ้าปีนี่ไงพี่น้องเลย สบ,บายดีบบดมาแบบอ่ะโอแมนสามสิบปีโอแมนสากกว่าปีเนาะโอแมนสิบกว่าปีพี่น้องเลยโอ้ยอเนาะผู้ใดกเช้าผู้นี่อ้าวน้องจันวาสนาโอ้ยเอาน้องหัวโอ้ยพี่น้องเลยพิ่กันเยนยสียเ่า,าที่ปลูกพักบ่บาดหนด้ดยมีแล้วว่ามเมล็ดพักในพักมีแล้วบ่ยัง ยังเนาะสิปลูกพักยังแน่าตาบ่าปลูกพักลายหยางลายหยางอยู่เนาะโด้วยพวใหญ่เติบได้ร้ายนานได้เหน็นเนาะเป็นผักกาดผักบัวผักหอมบอ่พี่น้องเลยด้ยหมักแตงมักโอหมักแตงน้ำบ่โด้ยเอาเอามือหนารอบหนาขึ้นมารอบหนาเด้อหรือว่ามืออื่นบ่พี่น้องเลยหาซื้อเมล็ดพักมาให้เล่าก่อนหรือว่าถ้ามันบ่มีก็จะเป็นขึ้นซื้อไม้เซนูพอแหละพี่น้องเลย เกี S> <S ่ยวหยังอ้อมบาดนี่น้องเอ้ยบ่แค่ใกล้ไดนี่เอาแหยงแหยงบ่มีแล้วบ่แหยงแหยงที่เหือเห็ดข่อไก่หั่นอ๋อมาอ้อมเนาะด้วยอาเอาาัอแล้วก็ทําความากระจูดพี่น้องเอ้ยนี่น่ะไก่น้ําเนาะโดดกเามื้ออื่นคือสิว่าาเจาะสิมาเจาะให้เพิ่นปบ่แล้วเมื่อวานนีพี่น้องเอ้ยขสิมาเจาะน้ําให้ก่อน พูดแล้วเจอนานั่นเจ้าไหนเล่าครับคเดินทางกลับบ้านก่อนือ่นพี่น้องเลยเนนะาะเมื่อหาเกีียวเขาก่อนอ่ <c oughs> ให้สนองไปเกีียวเข่าซอยบ่ฮะ<า>ให้สนองไปเกีียวเข่าซอยบอ<า>สิมื่อบ่เมือ่อสิไปเกีกียวเข่าซอยพูดแล้วทุ่ม้ายว่าสิเราบานน้าเดีว่าหาคนมาทรงแห้งกันนะน้องสิไปซอยสิไปซอยบ่โดยจันด้วยสิไปไปบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาทั้งครอบครัวก่อนพี่น้องเลยเนาะสัปดาห์สิบไปกับเมื่อซอยกันเนาะนาพวกอายยังมาแล้วน้องแล้วแล้วก็สิไปซอยพวกอายโดยขอบใจขอบใจแต่ยังสองให้ยังพี่น้องเลยเนาะกล่าวถาว่าคนมาซอยหลายคนอื่นประมาณทิพย์ลุซาคนเนี่ยคือจีแล้วอยู่แต่ว่าต้องมีอาหารการกินอะไรพี่น้องเป็น พงน้องกินยังก็ได้ยังก็ได้นอกโดยโอเคโอเคเกี่ยวเป็นยี่ห้อน้องจันเนี่ยเป็นโยแต่ว่าเบาไวบาไวคือคือเป็นอยู่เนาะเคยเกี่ยวอยู่เนาะโดยเคยเกี่ยวอยู่เคยเกี่ยวอยู่เกี่ยวไปเกี่ยวอยู่ใช่หน้าเจ้าที่มีแต่ห้บโบเคยเกี่ยวเข้านาซาวเลยแล้วกับคนในบ้านนี่เขาจะเอาแหงไปหดเข้า เอาละเข่าเกลียวเข่าหน้าละไปชงแหงเขาเจ้าเอาล้างเบิร์นพิรอนวัยเดี๋ยวทีปรึกษาทางแมงมิ้วคนก่อนถ้าว่าเกี้ยวกับหน้าไายแบบมั่นสามมือสี่มือก็แล้วแหละเพื่อเขาหูดเข่าเพื่อเขาเอวยวนเพื่อเขาปั่นน้องสิบปีสอยเพื่อเป็นการตอบแทน ที่พวกอาเชียธลามากการตอแทนอย่างเมื่อซอยเรือเนาะซอยเข้าทำนองคนอยากตอบแทนนำคิจจำใจของทีมงานพี่น้องเลยเอาเอาเดี๋ยวลองเบิรเนาะท่นเบิร์นไหนแล้วเบี่ยงงานที่อนเจ้าก่อนรให้คนมาจอน้ำเจ้าในเรียบร้อยบัดก่อนจังหวะกันพี่น้องเลยพาคกินข้าวกินน้ำละบ่ยังยังอยู่ดูผู้เรียบุญซื้ออาหารมาอยู่พี่น้องเลยซื้อลาบ เขาฝากคือมีแต่แม่นุ่มท่านกูกินให้กินทางนี้ซื้อราบมันฝากอ๋อผมมีเสียมเสียมจกเนาะจอกอ่ะจกอะไรเนี่ยผมมีปะอืมมันปลูกมักแตงเป็นอะไรแถวเซ่เดี๋ยวผมไปปลูกวะแคล่เซ่ยชื่่ยไปปูกวะ กะจิบอืออืมอือเอาลองเบิ่งพี่น้องไว้สองไอ้น้องเพิ่นร่วมชิต่วมใจพากันเสียหห้าปลูกพักปลูกมะแดงมาเบิ่งน้ำกันว่าอ่าจะได้ผลผลิตออกมาแบบดเนาะปลูกเองวิชัยไม่นุ่มปลูกเนี่ยปลูกเองปลูกเองเคยปลูกมันเป็นอยู่ปะเคยปลูกอยู่ แ,บบแมบแม่พี่น้องเลยกำลังแบบการเสร็จกินย้อนหรื่พี่น้องเนาะใซ้ละสร้างห้าพี่น้องเลยคนไปเฮ็ดยวที่เที่ยนั่นหรือเ่โดยเดี๋ยวบางทีลองเอ่ยมก่อนพี่น้องเลยจริงไหมมาจ่ายเงินค่าสร้างนะพี่น้องเลยเนาะคนดูพูดบอสสร้า,างเอาเงินเด้อ มาเงินมาเงินฮ่าพอดีกะเป็นงบเนาะทางพอบรมธงพี่น้องเลยเนาะกะจ่ายค่าสร้างลกสื่อยางต่างพี่น้องงบของพ่อพนเนาะมือทั้งพ่อพนกับโงพูนสารวันพนพอบรมธงวัอนี้พี่น้องเลยไปหาทำบุญดูวัด คนเซาวล่ะคนบดสบายเจ็บอันนั้นนั่งน,นั่งเจ็บคือ,อเก่าเน,นี่ยคนโมเมนเป็นไข่หรอคนแบบเจ็บเออเจ็บนื้อขอนี่ยังะนะเนาะพอเป็นท่องบนแบนบทีห้าสิปปีนี่มาเนี่ยโม่เคยไข่แต่ว่าเราจะเจ็บพวกข้อเป็นโรคเป็นเกาอยาะะอ่างนั้นนะที่ไหนเรากินเป็ดซัดปีกได้แล้ไอ,อ้ยาแล้วก็ไปพาตาัดพวกเขาเ่าปีสิ่เหลวกัน ขงซาตเนยคามกินเนยลากระปเราไเนาะแต่แบบพ่ก่งนี <sun> ้จิใจอยากซอยเลือกค้อนเร้ออเเมนืบุ้นเดือกนลาลเนาะใมาะเถยนน้องหัวางมือวางตีนก่อเสนมานติก่อทีเเ น้องหัวน้องจันพี่น้องเนาะสบายดีอ่ะสบายดีเรียบปุ๊บไปเห็นต้นน้ำปั๊บเนาะโอ้ต้นน้ำเฮจคอนพี่น้องแล้วเอ๋อเพื่อนเจ้ในเองเนาะเห็ดไปแห่ลูกสาวเนาะตาลูกสาวพี่น้องเลยสีเนสี่ยวกดไวเลยเนาะเป็นสีถือใจแล้วนิสางเลยอ่าถือใจทั้งพ่อเพันพี่น้องเลยอ่างามดีเนาะ หักแล้วหักแล้วพี่น้องเลยกินหนาบกินหนก่อนน้องหัวเอ้ยกินน้บกินหน่อยเย็นก่อนเนาะอืมมีแงามพี่น้องเลยหักลายหักลาย ว่าพ่อมันก็อยากท่าสีเสาแน่พี่น้องเลยเนาะเสาขี่เข้มเนาะไฟกะมีเรือนกะงามย่างแก่เนาะรถมอเตอร์ไซค์พี่น้องรถจักรเลาะน้องเพิ่นกะเอาไปยังให้น้องเพิ่นพากันสอกหากันเองพี่น้องเนาะลำบากก็ลำบากตัวจักบุญมีเนาะมาพี่สร้างพี่พี่น้องจัน เฮืออะไรไข่น่อยพี่น้องเลยเนาะเอ้าพายดีนอยู่นี่แหละยืนอย่างนี้ได้เอ้พี่น้องเลยสื้อสดวามงามงามทั้งคนงามทั้งเฮือนเรียบร้อยเนาะคาซางเข้ากับทีลงกันไใบเนาะทีรันหาเนาะถือว่าจาเมืองกอนทะเลเกาะหาล้านเนาะ ฮา้านมาใส่เสียนหาเก่าล้านหาพี่น้องเลยบ้านนี้ทางไอ้เบาจำสื่อซีมาท่านนี่กะรวมอยู่หันเลยปะพอดีว่าันดครับเโอ้ไม่รู้ลูท่าซ<า><า>อยจนะุดเดียท่าซอยเนาะขอบใจลายขอบใจลายาพี่น้องเลยเนาะอ่าพอดีพคนสื่อซีมาเติมพี่น้องเลยอชั่วบามีงบประมาณสิเทพื้นนี่ ใช่คิดว่าประมาณเท,ท่าไรเทพื้นทเทเพือนของเราเนี่ยมาเนี่ยั้องทำคิดรายก่อนถามมูมมมมคูก่อนถามมูคูก่อนเนาะ,ะอะไรเป็นกระเลาะบอลรวมอะไรเป็นแบบใดเนาะ,ะเออเดี่รอ,องระมือเนมาเบิ่งหกักยังมีงบจอกเนาะแต่ว่าจะคู่ไว้อะนะพี่น้องเพื่อทางคนใหญ่คนยกซอยเนาะเคยมีอยู่ตรุ่มตารางมันสะอาดสะอาดเนะญญาะเพราะว่ายามฝนนี่เป็นน้องอะไรพี่น้องเลยเป็นน,น้องเลยอ่าเขาต้องเอาดินมาพุ่มคนอีกเทประมาณตัวนี้แล้วเนาะคูเป็นคูเนี่ย อืมทำตัวนะมวยมันนำอะไรเข่าแหนี่กะมีอยู่พี่น้องแหงยังใส่เนาะใส่กออยู่ดอกอ่ใสายยังมาเติมใส่พักเบิองแต่ยังมีงบประมาณดอกเนาะเนาะใส่เนาะพิวดกับสิจัยขึ้นค่าสร้างก่อนพี่น้องเลยหนึ่งอ่าสีล้านหาแสนได้เนาะหนึ่งสองสามสี่ จเาเจรละขั้นต้นไปพี่น้องเอานเนาะเอะไรใครน่ออยู่พี่น้องเลยฮ้าฮ้าฮ่า่า่อฮ่า่่านหาฮาน่าาอา่าฮ่่าฮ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 ่า 1, 1, 2, 3, 4, 1 2, 3, 4, นึ่งสองสาปุ๊บอน่ามสี่ห้เนาะอันนี้ให้เราหัวเนาะหัวเบิ่งนับพ <4. S 3> อดีบ่เนาะสี่สองามสี่มีแจเดี๋ยและเงินตังพอบน่งพันได้ดสุสวยน้องเคขอบัวงน้องอะไรให้เทีนนยนซานเนาะถือใจเนาะด้ ดีใจน้ำเวลาพี่น้องเลยน้ีงเห็นงามท่านอาบ่าวได้ดีใจน้ำลูกหลานอยู่ปะดีใจแล้วลูกหลานมีชื่นนะเนาะมีเห็นงามครับตะเกี้ยังคิดอยู่เนาะพอกอยู่ข้างในพี่น้องจักสีไผยมาเบิ่งมาสั่งเนาะเห็นครับแบบนี้ก็ดีใจน้ำเวลาพี่น้องเลยนำไปบุญวัดาสนาของน้องกันแหละเด้อเพราะว่าทำได้สักหนึ่งอ้หายากได้นาะคนจะมาซ้อแบบนี้เนาะพอเนาะหายากแลยากแล้ว เอาพี่เต่เนาะให้ทางน้องคัวเด้อเอาเงินให้ทา้งน้าบ่าวเนาะหาสางเอา,าไว้เน,ะนาะแบ่งกันจคนนะค้นี่ยหาคนหาคนเนะาะก,กับภูลลแลกับแสนภูแลกับแสนพี่น้องเลยเนะาะกับมันหลายคนแน่กับมันกับบเวียกเบาแน,น,น่ไวแน่เนาะ เพื่อนพุ่นเพื่อนจะคอนเห็ดเองเนาะจ้างบริจ้างบ่พอเห็ดไปเนาะมันก็ประหยัดคาสร้างพม่น้ำแน่พี่น้องเลยเนาะเออฮาหลจัดการทับุญเองขอบใจทั้งไอไลเดอร์ที่บุมีสร้างเนาะแต่บมมีเพิ่นงามได้พี่น้องเลยเนาะมีเงินแต่บมมีสร้างเห็ดกับสร้างซีมือดีกันหายากไปพี่น้องเลยเนาะใชออันนี้กายกับประสบการณ์มาจักจะปีอะไร สองปีปียังน้บ่นี่ป่าสองปีได้ขนาดนี้เนาะอ่าอ่าออ่าจะานักสู้ๆได้เด้อขอบใจอะไรโดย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 นะมีเบียกไว้ได้จิตที่ต่อห้าไม่เออพี่เอาเลยเนาะห่อนเนาะยางตายออกมาแล้วเนี่ยนอกจันทร์กายนั่งพูดเนาะว่าจะไปเห็นเบียดมือใดเนาะ อยากไปไหวบ่หรือว่ายังจกอยู่น้ำแม่อยู่คิดว่าอยู่น้มีอยู่อยู่น้ำแม่อยู่เนาะจากแม่ไปประมาณสองปีบ่พี่ปายบ่จะไปอยู่เวียงมานสเดือนแล้วแบไปอยู่สวรรค์แล้วสวรก็อยู่บ่อยู่สวรรค์สี่เดือนอยู่สวรรค์อยู่แถวไหนอยู่แถวนครอยู่นครไก่สอนบ้านยังบ่้านบ่บ้านนุนอุดมอ๋อบ้านนุนอุดมที่ไหนกบุ้งเคยอยู่สวรรค์นันไหนตะกี้อ่ะ เฮเบียกอยู่หันเป็นเซลกับซีฮาปีก่นละเมื่อแต่สวรรค์นันอยู่ทีหนึงแล้วกันไม่ดีเลยเฮเบียกยังอยู่ใว่ไหมเฮ็ดอยู่ห้องงานน้ำดื่มอ๋อห้องงานน้ำดื่มที่ว่าเจ้าไปแบกน้ำนะบ่อเออแบกน้ำตุ๊กสาลิดเนาะไปส่งตามหานบ้าเก่งเลยก็จะสั่งเลยกะเอาเอารถซาเลงไปส่งขับซาเลงไปส่งเลยโอ้ไปส่งน้ำกโอนแล้วก็น้ำดื่มโอ้ สักคนไปส่งนะมีหมูฮาคนณแต่แบ่งกันเขาเห็นำกันโดอยู่สวิธีไหมโดยอยู่ทธวิธนเออสี่เดือนค่อยนะห้าเดือน่าบ้านนู่นลมบ่โดยแถวบ้านปะคะฮะบ้านปะคะเหม่นใกล้กับบ้านปะคะฮะอ่าโรงงานน้ำเดื่มตายยังโรงงานน้ำเดื่มใส่นาทีใส่นาทีอ่า โอ้เก่งเลยพี่น้องเลยเนาะบวชศึกษาลงมาหน่อยแต่เนาะเห็นเวียเห็นงานพี่น้องเลยเรจะได้เงินแต่ละกี่แต่ละนี่โอ้ยเนาะยากเนาะเพราะว่าอยู่ในห้องงานนั้นมีแต่ผู้หญิงผู้ชายสองคนผู้หญิงห้าคนผู้หญิงกับช่างหน้าพี่กันมีแบกน้ำชาวลิตรกินได้แบกไปนะมีอเพราะว่าแบบเวลาเขาจะมาเอาฮะนะเขาสั่งแบบเขาจะวชิไปส่งเลาะทั่วบ้าน กระตุกเป็นรอยล่างแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็แบ่งเอาขึ้นรถอ๋อพี่น้อยทั้งบ้านพอบนทงเพิ่งก็ยู่หันแล้วยู่นครไกซ้อนนั่นแหละแถวไก่กับเสร็จลงโกงสีเนงไฟแดงคูอยู่บ่าูเนาะพอน้องเงยู่เขตแถวนอกพี่น้องเอาน้องเพิ่ก็อยากเห็น ครูยีปรคุณพี่น้องเยเนาะคือคือพอบนท่งพันนั่นแหละพี่น้องเยเนาะที่ซอยขอบควรของขว้าวันทั้นทางขอบครัวนของขวเพิ่นพี่น้องเนาะหลายๆขอบครัวที่พอเบนซอยมากอะอยากเห็นคือกันเนาะไปกันนะครูมีประคุณบนคุณมีเฮาต้องอยากเห็นอยากขอบคุณพันนั่นแหละเนาะเอ้ามีแต่ดีนะโอ้เห็นการฝากขอบบุญคุณผมขอบใจทางผ่านกล่องไปยังไรพี่น้องเนาะพอพันในบังคับชมเด้อเอ้าไปกันครับ ขอขอบใจทั้งพ่อบุญทงเด้อและผู้ใหญ่ใจดีทุกๆซองและก็บเอฟซีทุกๆคนที่มักเบิงมักสมคิปน้องขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้เจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อเด้อขอให้อยู่เหมือนคนยืนอยู่น้ำดูน้ำลานไปดุนดุนเด้อคงเจ็บให้ได้คงไข่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อเด้อไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อเด้อขอให้คนเศาเจ็บคอเนาะ ก็ขอบใจบ่าวบุญน <im cose wick> so ้เดินที่เสียสละมาซอยเบียกน้องขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเดิอสบายโอเคแข็งแรงแข็งแรงอ่าเนาะเท่ไปเข้า้มก่อนมือนแดดเลยพี่น้องเลยโอ้ยเนาะอ่าโอเคพี่น้องเลยเนาะเรียบร้อยเด้อบ่าวบุญสื่อนี่มานี่จะมาพากันเข่าเด้อ ถ้ามันแดดทมตอนแรงจังเสียก็ได้บาทนี่มันแดดแห้งพี่น้องเลยเนาะท่ากับายม่วงบนท่าก็จะใส่ขุดเสียหญ้าอยู่พี่น้องเลยพ่ออายกินข้าวมาละกินข้าวเปียกแลรกของเช้านี่กินข้าวนำกันอ่าจะกินอายุนี่กินมันอันนี้อะไรพี่น้องเลยมันใบม่วงแหละเออกินนำกันกินนำกันไม่นมกินข้าวเราไม่นมโอ้แกนุ่มอีกแล้วไปหาเองบ่ ่พ <rude S 2> ี่น้องเลยลูกสาวจะว่าสิเม <God> ื่อเกี่ยวข้าวซอยเฮาให้ให้แล้วเมื่อบ่อเออไปเนาะแบงให้ไปซอยซอียเกี่ยวข้าวเดี๋ยวฟังเบอร์เงี้ยเดี๋ยวปรึกษาเรงครอบครัวก่อนเนาะพันธุ์สีว่าจังใดแน่พี่น้องเลยเนาะอากาศบัวแต่ลงหัวลงแท้กันจากเมื่อพี่น้องเลยเนาะจักเมื่อซอย อ่าก็ว่ากับร้านเพื่อนพอจันพี่น้องเลยเนาะสักสี่ไปซ่อยมันแล้วไว้อ่าแล้วไว้เหลืออีกช่องให้ง่ายพี่น้องเลยเนาะคิดว่าถ้าว่าแม,นมวนี่พอจะละบ่านคนเนาะหรือว่าหาแห้งคนมาซอยประมาณรับทราคนเนี่ยคือสิลแล้วอยู่เข่ากระด้างพี่น้องเลยอ่าป้ายเจ้าโอเคเนาะโดยให้เขากินน้ำประพรพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องเลย ป่ะโอเคพี่น้องเอ็นทางวุ่นกันจะได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนบนัตรนลราพี่นอ้องน้องเพื่นสำนีสำนีก่อนสละคลิปนี้ได้พี่น้องเด้อเนาะทางบนเองนับงต้องขอขอบุญขอบคุณขอบอกใจไลท์ทางพอบุญทองเด้อให้พอบุญทงอทงอยู่ดีไม่แหง้งน้องคมเจ็บจะแดดความไข้ยาซูมี่เลยพอเด้อเจ็บปวดเนาะในตอนนี้ก็ขอให้พอเศร้าไว้พี่น้องเอกเนาะใน,น,นกระดูกกระเดี่ยวขอให้แข็งแหง้งหาเป็นปกติด้วยพอเด้อ บุญคำนำชื่นทางไระเจ้าแห่งตลอดปลอดภัยสามบุญสางกุศลก็บเขาให้ได้บุญได้กุศลหลายๆได้พอเด้อสู่ครอบครัวสู่ลูกสู่หลานเนาะให้เป็นร่มพรมใส่ให้ลูกหลานตลอดไปได้พอเด้อหลักการขอบบุญคุณพระองใจทางเอฟซีเนาะโมจุกคุณสุขชนอะไรพี่น้องเอ๋ยที่คอยซัพพอร์ตเนาะคอมเมนต์ที่สั่งรค์ติดเตียงเข้ามาเนาะบุญกับขอขอบุญคุณพระองใจหลายเด้ออยู่ดีไม่แห้งโมจุกคุณสุขชนเนาะสักแค่นี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องเอ๋ย